ครับผมผู้ใหญ่ถวัลย์ สุจริต ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองใหญ่ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขตจังหวัด
พระอาจารย์ท่านแนะนำมานะคะว่าผู้ใหญ่ทำโคกหนองนาโมเดลค่ะ พื้นพื้นที่บริเวณนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะ
อ๋อตรงนี้มันมันสามสิบไร่ครับ ทั้งหมดสามสิบไร่แต่ก็แยกเป็นป่าเป็นป่ายาง
อืม
เป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็
อ๋อค่ะ
ออกไปส่วนหนึ่งแล้วก็ทำโคกหนองนาเนี่ยโคกหนองนาจะทำประมาณหกไร่
ค่ะ พวกโคกหนองนานี่ทำเมื่อไหร่คะเริ่มตั้งแต่ปีไหน
เริ่มทำปีปีนี้ครับ เริ่มทำเดือนเดือนเมษา
อ๋อปีนี้ ค่ะ
คือคือใจเราชอบทำเกษตรครับ
ค่ะ
ผมมาอยู่บ้านนี้ผมมาจากจากเลขศูนย์อ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับมาอยู่
อ๋อค่ะ
ทีนี้ทำไมเราต้องทำเดี๋ยวทุกวันนี้ก็ธุรกิจก็พอได้อยู่พอพอได้มีรถมีอะไรเยอะแยะ
ค่ะ
แต่นี่ว่า ทำไมเราต้องทำทำเพื่อให้ชาวบ้านเขาเขาได้หันมาทำเหมือนเรามั่ง
อืมเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านใช่ไหมคะอืมค่ะ
เพราะใช่ใช่เพราะเรามีความมีมีอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้จะมีไปมากทำไมนะเลยเลยตั้งแต่เราไม่มีเรา มาทำเกษตรนะมันจะมีความสุขกว่าที่มี มีสมบัติเยอะแยะมันมันจะดีกว่านะครับ
<chuckles> คือทุกวันนี้ของผู้ใหญ่นี่คือมันอยู่ตัวแล้วใช่ไหมคะเรื่องเรื่องเงินนี่คือไม่ไม่ดิ้นรนแล้วใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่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 ดิ้นรนครับก็ให้ลูกให้หลานเขาทำไปเราก็มาทำให้ให้ชาวบ้านเขาเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นเป็นโมเดลแปลงเกษตรอีกแปลงหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะทำให้มันเป็นโมเดลอะนะไม่รู้ว่ามันจะได้ขนาดไหน <laughs> ครับ
แต่สวยค่ะสวยมากหนูหนูเข้ามาหนูว่าไอ้ศูนย์ศึกษาเขาหินซ้อนหรือเปล่าเนี่ย
อ่า เออแต่ที่ที่ทำมันก็เพิ่งเริ่มมันจะเป็นเพิ่งจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่ก็
<laughs> เดินเข้ามา ค่ะ
ก็ถือว่า ออกแบบได้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ที่ทำไว้นะ
อืมค่ะ แล้ว อืมตรงตรงนี้คือผู้ใหญ่ได้ได้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ไหมคะ ถ้าสมมติว่ามีชาวบ้านที่แบบว่าอยากมาหาความรู้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ทำทำผมก็แนะนำนะก็คือ
อ๋อแนะนำอยู่ใช่ไหมคะ
อันนี้กลุ่มตรงนั้นก็เป็นแม่บ้านเขาก็จะทำแหนแดงแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้
อ๋อค่ะ
หลายๆอย่างนะครับชาวบ้านอยากจะมีความรู้อยากจะเอาไปทำ
ค่ะ
ก็มามาเรียนรู้ได้เลยแล้วก็
ค่ะค่ะ
ขายให้แล้วก็แนะนำความรู้แล้วก็บอกตัวอย่างวิธีวิธีทำไปด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ มามาศึกษาดูงานที่นี่ได้ผู้ใหญ่แบบพร้อมแนะนำพร้อมให้ความรู้เสมอเลยใช่ไหมคะค่ะโอเคค่ะ
ได้ได้ ใช่ ครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนผู้ใหญ่ช่วยพาชมสวนหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้นไม้เนี่ยผมผมก็ปลูกได้สิบ สิบสองปีครับไม้ป่าพวกนี้
อ๋อ ไม้ป่า
คือในใจก็ชอบปลูกไม้
อันนี้อะไรคะสักทอง
อันนี้ไม้สักสักทองแล้วก็เม็ดไม้พยุงไม้
อ๋อ ไม้สักทอง ค่ะ
ประดู่นา
ประดู
ไม้นนทรี
ไม้นนทรีก็มี
แล้วก็ ครับ
อืม
ตะกูยักษ์อันไหนที่อันไหนที่เขาว่าสวยก็ชอบเอามาปลูก
ตะกูยักษ์ <laughs> ตะกูยักษ์เนี่ยเอาไว้ทำทำอะไรได้มั้งเฟอร์นิเจอร์เหรอคะ หรือว่าเอาไปทำ
ใช่ใช่ทำเฟอร์นิเจอร์มันจะเป็นไม้เนื้อนิ่ม
ไม้กระดาน อ๋อ เนื้อนิ่มเนื้อนิ่ม
อันนี้ก็เป็นสวนเอ่อ ไม้ประดับของแม่บ้านเขาเขาอยากจะทำ
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็อยากทำ
เป็นไม้ดอกไม้ประดับ
ก็ ก็เป็น ศูนย์ที่ว่าให้ให้ชาวบ้านเขามีรายได้ อันนี้ก็เป็นรายได้ที่ดีเหมือนกันตอนนี้บอนบอนสี
กระแสมาแรงเนาะช่วงเนี้ย <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเอเนี่ย
<laughs> กระแสอะไร
เนี่ยแพงมากเลยเนี่ยไอห่อเงินห่อทองอะไรเนี่ย
อ่าอันนี้เยอะเยอะครับ ตอนนี้ชาวบ้านขนมามาฝากให้ขายให้เขา
อืม
ก็ได้ขายทุกวัน
ดีค่ะ ถือถือเป็นสร้างรายได้ให้ชุมชนนะคะ
ใช่ใช่
บอนกระดาษก็มี
อ่าครับ อันนี้ก็เป็นแหนแดงแหนแดงคือคือแม่บ้านเขาก็พาชาวบ้านฝึกทำ
หลายอย่างโอ้มีแหนแดงด้วย อันอันนี้อะไรนะ เฟิร์น
อันนี้น่าจะเป็นเฟิร์น
เฟิร์น เฟิร์นมะขามหรือเปล่า
ก็ไม่
เนี่ยนะคะ มีแหนแดงด้วย ถ้าเกิดใครสนใจก็คือเข้าเข้ามาชมแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ
มามาซื้อแล้วก็แนะนำวิธีปลูกวิธี
อุ้ยแต่แหนแดงอ้วนมากอะ
ทำ อ่าแล้วก็แล้วก็เอาไว้ให้ไก่ไว้ให้ปลา
สวย ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ได้ขายก็ได้
อ๋อ มันจะมีธาตุอาหารอะไรมั่งอะคะ
ก็จะเป็นธาตุอาหารก็เป็นเป็นเป็นแบบ โปรตีน เออ
โปรตีนจะสูงใช่ไหมคะ
จะสูงมากเลย
อืม
แล้วก็ เอาไปทำปุ๋ยก็ได้
ทำปุ๋ยก็ได้
ปุ๋ยใช่ ถ้ามันเยอะๆเรา
มันมันมีผลดียังไงคะปุ๋ย
เป็นผลดีก็คือคุมคุมหน้าดิน
คุมหน้าดิน
คุมหน้าดินให้มีความชื้นได้ได้นาน แล้วก็เป็นปุ๋ยให้ให้พืชได้
อันนี้บ่ออะไรคะบ่อบ่อแหน
บ่อแหนนี่แหละเออมัน
อ๋อ
บางทีเพาะไม่ทันก็ต้องใส่บ่อใหญ่
อันนี้ก็ ใส่บ่อใหญ่เลี้ยงในนี้เลยนะคะ
ครับ ต้นไม้อย่างต้นไม้ผมก็เพาะเพาะไว้ให้ชาวบ้านเอาไปปลูก แบ่งปันชาวบ้านไปปลูกต้นละห้าต้นสิบต้นใครอยากปลูก
อ๋อก้ามไม้ป่าใช่ไหมคะ
ใช่ไม้ป่า
ไม้ป่า
ก็เพาะเองจากเมล็ดของเจ้าของไงที่มันร่วงลงมาแล้วก็เก็บมาเพาะ
อ๋อค่ะ
พาชาวบ้านเอ่อพาลูกน้องเพาะ ครับ แล้วก็แจกชาวบ้านไปปลูก
นี่นะคะ หลากหลายเลย ใครสนใจแวะเข้ามาชมได้นะคะ มาซื้ออุดหนุนชาวบ้านค่ะ
ได้
สร้างรายได้ให้ชุมชน ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบได้เลยนะคะเนี่ย
ครับครับ
หนูไม่เคยไปเจอที่ไหนสวยขนาดเนี้ย <laughs> หนูหนูมาเห็นที่แรกหนูนึกว่าศูนย์เขาหินซ้อน เข้ามาผิดไหมเนี่ย อันนี้เป็นปลูกปลูกสักทองข้างทางเข้าเลยนะคะ
ครับ อ่าทางเข้า
ทางเข้าสวน
ไม้เพาะไว้
อันนี้อะไรผู้ใหญ่ไหมไผ่อะไรคะ
อันนี้ไผ่ดำไผ่ดำ
ไผ่ดำสายพันธุ์อะไรคะ
ไผ่ดำเขาเรียกไผ่ดำกีมอ
อ๋อ ไผ่ดำติมอร์
อ่าไปเป็นไม้ไม้มงคลก็ได้ใครชอบดำก็เอาไปเป็นเอาไปปลูกเอาไปใช้สอยนี่แหละ
อืมค่ะ
เป็นไม้ใช้สอย
แล้วก็ตรงตรงนี้เป็นเป็นลำธารนี่คือ เดิมเดิมทีเป็นคลองหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นเป็นเดิมทีเป็นคลองเล็กๆแต่นี่ว่าพอผมเป็นสมาชิกอบตผมก็
อ๋อ ค่ะ
นำงบประมาณมาลอกให้ชาวบ้านได้สองกิโล
อ๋อค่ะ
สองกิโลก็จะเป็นเป็นช่วงๆอ่ะที่ทำไว้กักเก็บน้ำกัน
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีน้ำตลอดปี
ก็ก็คือน้ำตรงนี้เป็นเป็นอ่าคลองลำคลองหลักที่ว่าชาวบ้านได้ใช้ใช้ร่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
ก็จะยาวถึงสองกิโลอ่ะที่จะผ่านหมู่บ้าน
อ๋อ ค่ะนี่นะคะ ลึกลึกประมาณกี่เมตรคะผู้ใหญ่
น่าจะสามเมตรสามเมตรสี่เมตรลึกอยู่
กว้างเท่าไหร่คะ
เราลอง กว้างก็แล้วแต่ตรงช่วงช่วงของใครของมัน
อ๋อมันจะมีไม่ไม่ตรงใช่ไหมจะมีโคเว้า
ถ้าถ้าถ้า อ่าถ้าช่วงของผมผมผมใช้แมคโครลอกขึ้นมาก็จะกว้างหน่อยแต่ของชาวบ้านเขาก็ใช้ตามตามนี่ก็ประมาณห้าเมตร
ค่ะ ค่ะ
กว้างห้าเมตร
นี่นะคะ เป็นสะพาน <laughs> สะพานข้ามแม่น้ำ <laughs> อ่ะตรงนี้ทำเองหมดเลยเหรอคะ
ทำเองครับทำเอง
อ๋อ เห็นนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นไผ่ซังซังหมด
อ๋อ นี่ไผ่ซางมนโหหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะ
บางคนก็เรียก
อันอันนี้ไปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรได้ไหมคะ
ได้ครับได้ทำเสาทำ
ทำบ้านได้ไหม
ห้อมทำ ได้
อืม
ได้หมดแหละอ่าเป็นไม้ใช้สอย
นะคะ
กินหน่อก็อร่อยหน่อก็กินได้
จะมี จะมีเป็นสะพานลักษณะแบบเนี้ย สะพานข้ามแม่น้ำ
มันจะตันกว่า ครับไผ่ตัวนี้มันจะมันมันจะตันตันกว่าไผ่ครับแข็งแรง ปลวกมอดอะไรไม่ค่อยกินครับ
มีกล้วยไม้ อันนี้สร้างเหมือนแบบว่าอิงธรรมชาติมากที่สุดเลยนะคะ <laughs> โอ้ขยันมากเลย
ใช่ใช่
ตรงตรงนี้ทำมากี่ปีแล้วคะผู้ใหญ่
ตรงนี้ตรงนี้ทำประมาณห้าปีแค่แค่ไร่หนึ่งผมลองทำดูห้าไร่มันก็มันก็ถือว่าดีแล้วผมก็เลยขยายต่อไปเป็นหก
อ๋อหนึ่ง อ๋อค่ะ
ทีนี้
ทยอยทำ เริ่มแรกทำทำห้าไร่ก่อน
อ่าตอนแรกตอนแรกทำไร่ไร่เดียว
อ๋อไร่เดียวก่อน
ไร่เดียว
ค่ะ
ทีนี้เออดูดีมันปลูกงอได้สองสามปีก็ได้กินลูกละ
เอาเหรอคะ
ก็เลยก็เลยอยากขยายต่อกันทีนี้ก็ทำหกไร่เลย
อืม
พอดีงบประมาณของหลวงเขาของรัฐบาลเขามีงบมาให้
อ๋อค่ะ
ทำโคกหนองนาก็เลยก็เลยทำเลย
ค่ะ อืม
อีกส่วนหนึ่งโคกหนองนาเขาก็ให้มาสามไร่
ค่ะ
แต่นี่ว่าเราทำเองเราทำเองส่วนหนึ่งก็ก็เลย ไหนๆจะทำแล้วก็เลยทำให้มันเต็มพื้นที่ไปเลย
ค่ะ ปลูกอะไรมั่งอะคะด้านไหน
ก็มีมะนาวมีเงาะมีทุเรียนพวกเนี้ยมันก็มีมะม่วงเนี่ยครับปลูก
ค่ะ
ปลูกเข้าไปอันนี้เป็นไม้ยืนต้น
อืม สลับทั้งทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ป่าหลากหลายเลยใช่ไหมคะสมุนไพรเครื่องครัว
ใช่ ใช่ หลากหลากหลาย โซนข้างในนู่นจะเป็นไม้ไม้ไม้ป่า
อ๋อค่ะ
แต่ล้อมรอบแต่โซนตรงกลางๆแล้วก็ปลูกไม้กินได้
ค่ะ
เป็นขนุนเป็นเนี่ยผักพวกนี้ก็ได้ได้หมด
อันอันนี้ผักอะไรอะผู้ใหญ่
อันนี้ผักหนามก็เรียกผักหนาม
อ๋อผักน้ำที่อยู่ในคลองอะนะ
นะ อันนั้นต้นเงาะนั่นต้นเงาะนั่นก็กินได้ได้กินลูกก็สองปีแล้ว
อ๋อต้นเล็กๆอะนะ
ใช่เพราะมันเป็นไอ้ไม้ตอนกิ่งมา
โอ้ โหดูมะยมดกมากเลย
อืม
มะยมดกมาก
มีบ่อพวกนี้บ่อคลองไส้ไก่พวกนี้เราก็จะปล่อยปลาทั้งหมดจะเลี้ยงปลาปลาก็
ตรง
เป็นปลานิล
ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่
ใช่วนไปนี่วนไปนี่น้ำมันจะไปหากันได้หมด
อ๋อค่ะคือคือมันไปหากันได้ยังไงผู้ใหญ่เป็นต่อท่อเหรอคะ
ก็ทำท่อ อาจารย์ทำท่อข้ามถนนไว้นั่นเป็นท่อแบบนี้ไงท่อแบบนี้
อ๋อ อ๋อมีท่อลักษณะอย่างนี้นะคะ
อ่ามีท่อใช่ใช่ก็เวลาเราไม่อยากให้ปลาไปเราก็ปิดทำตะข่ายปิดไว้ปลามันก็ไปไม่ได้แต่ถ้าอยากให้มันไปหากันก็ปล่อยไป
เนี่ยนะคะจะเป็นท่ออย่างเงี้ย อ๋อ
ปลาเขาจ้องมันจะกิน
มันไม่ใช่ไส้ไก่เล็กนะไส้ไก่ใหญ่เลยนะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้เรามันมันทำมันทำหกไร่หกไร่แปดไร่เนี่ยเราเราทำเล็กไม่ได้เราก็ต้องทำให้ใหญ่
สวยไม้ดอกไม้ประดับ ค่ะ ค่ะสวนอะไรอะสวนสอสุจริต
ใช่คือ
เพราะอะไรชื่อนี้อะคะผู้ใหญ่
เอานามสกุลครับนามสกุลสุจริตครับนามสกุลผู้ใหญ่สุจริต
อ๋อนามสกุลผู้ใหญ่ใช่ไหม สอสุจริตนะคะ
เนี่ยพวกพวกนี้ปลูกได้ได้แค่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยปลูกได้แปดเดือนเจ็ดเจ็ดแปดเดือนอันนี้แดงนาแดงนาเจ็ดเดือนปลูกมาเจ็ดเดือน
ต้นอะไรคะ ต้นแดง
ครับแดง
ต้นแดงนา
แดงนาเรียกแดงนา
อืม
ก็จะมีมะม่วงมาเนี่ยมะม่วงมะละกอมาในไอ้ต้นตรงที่ปลูก
อ๋อคือปลูกพวกไม้ป่าใช่ไหมคะสลับสลับ
ผสมกันไป ใช่
ผสมกันกับพวกมะละกอ
ครับ
มะละกอนี่สายพันธุ์อะไรคะผู้ใหญ่
อันนี้อันนี้ฮอลแลนด์แต่แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อพันธุ์มาปลูกเราเก็บเม็ดเอาเก็บเมล็ดมันเราเอามากินแล้วก็เก็บเมล็ดมาต่อนี่อาจจะกลายพันธุ์นิดนึงแต่ก็ความหวานก็จะมันก็หวานอยู่
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรหรอกหนูว่าดีกว่ามันมันมันตัดต่อพันธุกรรมมาแล้วอะ <laughs> ใช่
อ่าเราไม่ต้องซื้อ อ่าเราไม่ต้องซื้อทีนี้อีกอย่างเราไม่ได้ใส่เคมี
ค่ะ
ไม่ได้ใส่เคมีลูกเขาก็จะไม่สวย
ค่ะ
แต่มันก็มันก็กินมันก็หวานหวานอยู่
แต่ก็ ใช้ได้เนาะ
อ่า
เอาละ
เอาผมไม่ได้ใส่เคมีเลย
เรา เราเราไม่ได้เน้นสวย
ใช่
<laughs> เราเน้นสุขภาพดี
ครับ
ดกมากอะหนูปลูกไม่ได้กินเลยนะ
ปลูกปลูกเองกินเองดีมาก
โอ้โห
ก็เรามั่นใจไงเราไม่ต้องใส่อันนี้ก็เป็นข้าวอันนี้ข้าวข้าวก็ก็จะได้เกี่ยวแล้วอีกประมาณสิบสิบวันก็ได้เกี่ยวแล้ว
มะละกอ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชมพู่ ข้าวอะไรคะ อันนี้เป็นข้าวสายพันธุ์อะไรคะ
ข้าวมะลิครับ
มะลิ
มะลิศูนย์ห้า
อ๋อ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ
แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นหมาก หมากที่มีลูก
หมากหมากเตี้ย
ปลูกไปทุกอย่างกันแหละปลูกผสมไว้ อันไหนอันไหนกินได้ก็กิน
นี่นะคะ มีหมาก หมากเตี้ย ผักชายา ผู้ใหญ่อันนั้นต้นอะไรคะ สีม่วง
ต้นไม้ประดับนี่แหละ
อ๋อ เป็นไม้ประดับ
ครับ
สวยแปลกดี หนูไม่เคยเห็น
ขายได้หมดนั่นน่ะเอาไปตั้งเอาไปตั้งไว้เลยขายได้หมดเลย
เหรอคะ อืม
มีอะไรมาขายเขาก็ซื้อ
โห มีทำนา
ครับนาเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ กบธรรมชาติปลาธรรม
ปลาธรรมชาติ กบธรรมชาติ
ปลาก็ปล่อยให้เขากินหาอาหารกินเองข้าวข้าวเนี่ย
อ๋อไม่ต้อง คือไม่ต้องเลี้ยงเลยใช่ไหมคะ
ข้าวลงเอ่อร่วงลงไปปลาก็กิน
อืม ใน ในนานี่คือมีเลี้ยงปลาด้วย
ใช่มีนามีปลาด้วยเพราะมันมีท่อไปหมดเขาไปหากันได้หมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
วิ่งกลับมาได้ไปได้ อันนี้กล้วยก็ได้ประมาณเนี่ยหกหกเดือน
ค่ะ
เล็บมือนางได้ขายทุกวัน แม่บ้านขายเครือละห้าสิบบาทเอง
ค่ะ อืม
เนี่ยขายทุกวัน แม่บ้านสั่งมาก็ตัดไปขายเครือหนึ่งห้าสิบบาท
โอ้ <laughs> เหมือน เหมือนขายแบ่งกันกินเนาะ
อ่าใช่ก็เหมือนเหมือนแบ่งกันกินอ่ะคือ
<laughs> เรา เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
คือคนอื่นเขาไม่มีที่ปลูกเรามีที่แล้วก็แบ่งปันกันไป
อืม
มันก็ ปกติถ้าไปขายในเมืองในแต่หวีหนึ่งมันก็ยี่สิบสามสิบบาทแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เราขายเจ็ดแปดหวีแค่ห้าสิบบาท
โอ้โห เล็บมือนางเพียบ
อืมมันก็มือหนักทั้งหมด
ใครอยากได้หน่อกล้วยมาซื้อผู้ใหญ่ได้นะคะหน่อกล้วยเยอะมาก
ได้เลยได้เลย
หน่อกล้วยเล็บมือนาง มี มีสายพันธุ์อะไรมั่งอะคะผู้ใหญ่
มันก็มีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยกล้วยไข่ฝั่งนู้นก็มี
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
นี่ก็จะเป็นป่ายางที่กรีดมาได้ได้เจ็ดแปดปีแล้ว
โอ้ มีป่ายาง ป่ายางนี่ก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวเนาะ ไปเท่าไหร่คะ ตรงไอ้แผงโซลาร์เซลล์
ตัวนี้ตัวนี้ รวมรวมทั้งโซลาร์เซลล์รวมทั้งเจาะบ่อบาดาลห้าหมื่น
อืมค่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นปลาใหญ่ปลาไอปลาสวาย ปลาบึก
อ๋อมีปลาบึกด้วย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลานิลครับ
ค่ะ ปลานี่คือไม่ ไม่มีอาหารให้เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องกิน ให้กินธรรมชาติ
ให้พืชอ่ะให้พืชพวกเนี่ยโยนมีผักบุ้งมีอะไรก็โยนให้เขาแล้วก็ตัดหญ้าอะไรโยนให้เขากินไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ดีเนาะหนูว่าไม่ไม่ต้อง
เออ มันแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนเยอะ
มีต้นทุน ใช่
แหนแหนที่เลี้ยงไว้อะแหนแดงอะ
ค่ะ
ตักมาให้กินใส่กระแป๋งมาเทไว้
อืม แล้วเอามาเลี้ยงในนี้ไม่ดีเหรอคะ
ไม่ได้กินหมด
หรือว่ากินหมด
กินหมดเลยไม่เหลือเลย
<laughs> กินหมดเลย
พวกนี้จะเป็นมะนาว
<laughs> อ๋อ
ได้กินลูกละ
ค่ะ
ส้มโอ
โอ้โหเล็บมือนางเยอะมาก
โอ้ก็จะปลูกปลูกพร้อมกันทีเดียว
ค่ะ
ก็เลยนี่ อันนี้เป็นตรงนี้
สวยนี่นี่จะเป็นแบบว่าปลูกแบบเป็นล็อกๆนะคะเป็นล็อกแบบนี้เลย
ครับ
สวย สลับนาข้าว
ปั่นจักรยานล้อมรอบได้เลย
<laughs> หกไร่ใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ครับ
หกไร่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดินดู
เนี่ยเป็นของไส้ไก่แล้วก็ปลูกผักบุ้งเอาไว้ปลูกผักบุ้งเอาไว้ปลาก็กิน
ค่ะ
ให้ปลากินด้วย คนก็กินไปไอเหลือนั่นก็ปลาก็กินเราไม่ต้องให้อาหารไงก็ถ้าเกิด
อืม
มีข้าวข้าวหย่อนลงไปเขาก็เก็บกินแล้วปลาปลาพวกนี้ก็ไม่กินพืชอยู่แล้วปลากินข้าวกินอะไร
ค่ะ เลี้ยงแบบให้ธรรมชาติพึ่งพากันเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวขอดูบ่อตรงนี้นะคะ
ได้
อันอันนี้ไผ่อะไรอะคะผู้ใหญ่
อันนี้ไผ่ดำเหมือนกันไผ่ดำฝั่งนู้นแหละ
อ๋อไผ่ดำติมอเหมือนกัน
ครับ ใช่เอาไว้ใช้หลัก
อ้าวทำไมตอนตอนต้นเล็กๆไม่ดำอะไม่ค่อยดำเนาะ
ตอนตอนเล็กๆเขาจะเขียว
เอาเหรอคะ
พอได้ปีหนึ่งเขาจะดำ
เอาเหรอ
อายุอายุเยอะจะดำ
อ๋อค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นโซนไม้ป่าแล้วอีกปีหนึ่งมาถ่ายโอ้โหสวยมากเลยตอนนี้
<laughs>
<laughs> อันนี้เพิ่งจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ค่ะ
เออ เพราะต้นไม้เพิ่งจะปลูก อันนี้ไปจะเลี้ยงอันตัวนี้จะเลี้ยงปลาสวาย
มีปลาสบาย
ครับ
อุ้แต่น้ำใสดีนะคะเขียวเลย
ครับ
ฝั่งฝั่งทางนู้นของชาวบ้านเหรอคะ
ของชาวบ้านครับ
อ๋อของผู้ใหญ่
ของเจ้าของสวนแค่นี้
ของผู้ใหญ่จะอยู่นี้ อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นคันล้อมไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ให้น้ำเข้ามาคือเราทำเราเราทำบินซี
เป็นคันล้อมเลย ค่ะ
เราทำไม่ให้มีมีน้ำน้ำไอ้น้ำน้ำยาไหลเข้ามาได้เลย
น้ำน้ำสารสารเคมีอะเนาะ
สารเคมีไม่ให้เข้า
ตรงตรงนู้นเดินไปได้ไหมคะ
ได้ได้ นี่จะเป็นกล้วยหอม
ชะอมก็มี
ครับ
โอ้หลากหลายมาก
เนี่ยโซนตรงนี้โซนนี้สามไร่เนี่ยก็จะเป็นงบประมาณของของหลวงมาทำให้
ค่ะ
แล้วเราก็พืชอะไรเราก็ปลูกเองแต่เขามีแมคโครมาทำ
อืม ค่ะ
งบประมาณหนึ่งแสนแสนกว่าบาท
อ๋อค่ะ
ที่มาทำ แต่ฝั่งโน้นทำเอง
ผู้ใหญ่คะแล้วตรงที่ที่เป็นนานี่ลึกเท่าไหร่คะเนี่ย ความลึก
จากตรงนี้ลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณสองเมตร
สองเมตร
ตรงนี้ยกสูงขึ้นมาสอง
อ๋อ แล้ว แล้วทีนี้ไอไอตรง ตรงตรงที่เป็นร่องๆนี่คือเป็นน้ำใช่ไหมคะเป็นเป็นคลองเป็นคลองไส้ไก่
ใช่ใช่ใช่อันนี้ของไส้ไก่ จะยกไป
อ๋อ คลองไส้ไก่อยู่รอบรอบเออทุ่งนา
ใช่
รอบวิ่งนา
ใช่
อืม
อยากปลูกอะไรก็ปลูกลงไป
<laughs> อยากกินอะไรก็ปลูกเนาะ
อยาก อยากกินอะไรก็ปลูก ปลูกไปมันก็งามหมด
ค่ะ
ชื่นใจเวลาเห็นเขาขึ้นมาแล้วก็โอ้ดีใจแล้วก็อยาก
ค่ะ
อืม
อ๋อมีมะเขือด้วย
มีทุกอย่างอะครับกินได้ทุกอย่างเลยไม่ต้องไปซื้อพูดง่ายเลยเรื่องผักเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเลย
ปลูก เนี่ยนะคะปลูกมะเขือไว้เต็มเลย
กินไม่หมด
กินไม่ไหวอ่ะ
ชาวบ้านเขาก็บางคนเขาลงมาก็เก็บไปกิน
ค่ะ ก็ได้แบ่งปันเนาะได้บุญได้อะไรไป
ได้ เขามีอะไรเขาก็ถือมาให้เรา
ค่ะ
นี่อาหารข้างในเขาก็ถือมาแบ่งปันกันเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
อ้อยอะไรคะผู้ใหญ่
อ้อยกรอบครับอ้อยอ้อยพวกนี้เป็นอ้อยอ้อยเนี่ยอ้อยกรอบ มันนี่จะไม่ไม่แข็ง
อ้อยอ้อยสายพันธุ์อะไรนะ ชื่อ
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สายพันธุ์พันธุ์ แต่เขาเรียกว่าอ้อยกรอบอ้อยกิน
แต่มันแต่มันไม่น่าใช่สุพรรณห้าศูนย์เนาะสุพรรณห้าศูนย์มันจะสี
มันจะเหลืองใช่ไหม
อ่าเหลืองกว่านี้
อ่าอันนี้จะจะแดงจะดำ
นะคะ
แต่ใส่ปุ๋ยขี้งัวนั่นเนี่ยงามปุ๊บเลย
อ๋อ ธรรมชาติหมดเลยเนาะ
ขอเข้ามาอย่างเพื่อน
ตะไคร้ก็งาม
เขาก็ให้มาแบ่งปันกันเขามาดูของเราเขาว่าเขามีเขาก็แบ่งปันมาเราเป็นมีปลาบึกด้วยปลาสวายด้วยของใหญ่
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใหญ่มาก นี่สตอ
สตอ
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 ลองปลูกดู
ก็จะหลากหลายประมาณนี้แหละ มีทุกอย่าง อยากกินอะไรใส่ มีมังคุดด้วย
อืม
<laughs> มังคุด
ลองปลูกดู
มังคุดก็มี อืมแผ่นต้ม
อยากกินส้มนะแบบ ดูไอ้นี่ลูกไอ้นี่ดกมากเลย กรอบงับกรอบ
กับฝรั่ง
กินไม่หมดอ่ะ
<laughs>
เด็กเด็กผู้หญิงพวกพวกผู้หญิงเด็กพวกมัน
พวง พวงเดียวนี่ก็เบื่อละ
เด็กก็ชอบมันเอามามาเอาไปกินกันไม่เคยขายหรอกให้ไปกิน
<laughs> ค่ะ
ดกมากเลย
อืม อันอันนี้ล้อมทำไมอะคะผู้ใหญ่
อันนี้ก็ ล้อมไก่เลี้ยงผมผมเลี้ยงไก่ไก่พื้นเมืองไม่ให้ออกมา
อ๋อกันไก่ อ๋อมีไก่พื้นเมืองด้วย
มันก็จะอยู่ของเขาโซนนู้นก็จะเป็นไก่พันไข่
ค่ะ
ไก่พันไข่จะกินแหนแดงเนี่ยเอามาเทลงให้กินวันหนึ่งก็เป็นกระแป๋งก็ไม่เหลือ
อืมค่ะ
กินดี ลดต้นทุนเราลดต้นทุนเรื่องอาหารเราด้วย
ค่ะ ตั้งแต่ทำมานี่ผู้ใหญ่ คิดว่ามันตอบโจทย์ชีวิตไหมคะการทำตามศาสตร์พระราชาเนี่ย
โอ้ดีมากเลยตอบโจทย์ได้ดีมากเลยเพราะเพราะเราต้องเป็นเป็นสิ่งที่ ดีกว่าทุกอย่างอ่ะที่ เรามีรถมีลาก็ไม่มีประโยชน์เท่าเท่าเท่าพวกเนี้ย
ค่ะ
ทั้งมีความสุขทั้ง ได้รับได้กินอ่ะคือคืออย่างน้อยเราได้กินก็กินกับปลอดสารอ่ะอยากกินสิ่งที่มัน
ค่ะ อืมอืม
เราไปซื้อตลาดเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเขาใส่ยาอะไรมา
ใช่ค่ะ
แต่นี่เราปลูกเองกินเองมันจะดีกว่ากว่ากว่ากันเยอะ
ค่ะ มัลเบอรี่ก็มี
อ่าไม่ต้องไป เรื่องแข่งขันกันทำมาหากิน
ค่ะ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินเนาะ
อ่าใช่อันเนี้ยผมว่า
อ๋อมีหอยหอยอะไรคะ
อันนี้หอยหอย หอยเขาเรียกว่าหอยปังหอยหอยจูบอ่ะ
อ๋อเหรอมีหอยปังด้วย
อืมมีมีหอยปัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแทนก่อน
หรือไข่เขาจะสีขาวถ้าเป็นเชอรี่จะสีสี
สีชมพูสีแดงๆใช่
สีชมพูแต่อันนี้หอยปัง มีมีทั้งเชอรี่ผสมกันไป อันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาช่อน ปู
ปลาช่อนก็เลี้ยง ปลาช่อนค่ะ
ใช่
ปลาช่อน ให้ให้อาหารอะไรคะปลาปลาช่อนเนี่ย
ฮะ
อาหารปลาดุกเหรอคะ
ใช่อาหารปลาดุก
อ๋อ ให้วันละกี่ครั้งคะอาหาร
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครับ แต่ปลาปลาช่อนเขาจะไม่กินพืช
อืม อันนี้อะไรคะบอลเนี่ยไม่มีเชอรี่ด้วย
อันนี้หอยเชอรี่
เชอรี่ไข่เต็มเลยค่ะ
อืม
อืมไข่
แล้วก็กินกินก็อร่อยกว่ากว่าที่เราซื้อกินนะไม่รู้มันเป็นยังไงมันกรอบดีอ่ะ
กรอบกึบกึบ
กินกิน <laughs> กินดีมากเลย
พาชมเล้าไก่ค่ะเล้าไก่ของผู้ใหญ่ นี่นะคะโอ้น่าอยู่มากเลย เล้าไก่แบบอยู่ใต้ร่มร่มไม้ ไม้อะไรคะเนี่ยไม้
ไม้มะฮอกกานีไม้ ประดู่ไม้ยางนา
อ๋อ
เห็ดก็มีกิน
อ๋อมีเห็ดด้วยเหรอคะ
นี่เก็บเห็ดให้กินได้เลย อันนี้ก็จะเป็นไก่พันไข่สองเล้าหนุนเล้าหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้เหมือนเป็นโคกใช่ไหมคะ
ผมผมขุดเองทำขุดเอง
อ๋อทำเอง
มันเป็นที่ต่ำแต่เราทำให้มันเป็นโคก ขุดตาลูกนี้ขึ้นไปใส่นู่นขุดลูกนู้นขึ้นมาใส่นี่มันก็เป็นมันก็เลยสูง
อ๋อมันก็เลยสูงมาก
ใช่ก็แต่งเอา
ค่ะ
ปกติมันก็ต่ำอ่ะทำแบบนั้นแบบทุ่งนาเขานั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้เรามาทำเอาให้มันสูงทำเป็นโคก
อืม ไข่วันละแผงมีกี่ตัวคะ
อ่าวันละแผงฝ่าหกสิบเอ้ยตัวนี้อยู่คอกนี้สี่สิบตัวคอกนั้นยี่สิบตัว
อืมค่ะ
ได้วันละแผงครึ่ง สองคอก
สองคอกได้วันละแผงครึ่ง
ก็ไม่ต้องไปซื้อเลย ไข่
มีตลาดสดอยู่ในบ้านเลยนะคะ
เออนี่ก็จะกินแหนแดงพวกนี้ก็จะกินแหนแดง
อืม อ้วนจ้ำม่ำเลยอะเนาะ
เอออ้วน พอมันอยู่ใกล้น้ำกลางคืนจะยุงจะเยอะทีนี้เราก็ใช้ไฟ
อ๋อค่ะ อ๋อใช้ไฟ
ใช้ไฟสีส้มเปิดให้กลางคืนให้เขายุงก็จะไม่มากัด
อ๋อสีส้มเหรอคะ
อ่าสีส้มสีแดงอ่ะ
อ๋อ
ไฟไฟไล่แมลงอ่ะ
อ๋อเป็นไฟไล่แมลงฉีดวัคซีนมีอะไรไหม
อ่าทีนี้ยุง ฉีดครับฉีด
ฉีด
ใช้ใช้ยาใส่น้ำให้กินแล้วก็ฉีด
ฉีดทุก อ๋อ
ไก่พวกไก่เล็กไก่ที่เลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับต้องฉีดวัคซีน สามเดือนฉีดทีหนึ่ง
เป็น สามเดือนฉีดทีหนึ่ง
แต่ก็ยาก็ไปเอาที่ปศุสัตว์อำเภอเราเนี่ย
ค่ะอ๋อค่ะ โอ้เหลือเฟือเลยเนาะ
ครับ
<chuckles> อยู่
มันก็ไก่บ้านมาไก่บ้านก็ก็ทำเล้าทำอะไรให้เขาอยู่ เพราะ
ไก่ มีไก่ประดู่หางดำ
อ่านู้นประดู่หางดำอยู่ตรงนู้นก็
มันร่มรื่นดีอ่ะแบบ
เออ
ไก่ก็น่าอยู่เนาะ
ใช่ คนยังน่าอยู่เลย
<chuckles>
<laughs> ต้นไม้พวกนี้ปลูกไว้ไม่ก็ไม่นานมันก็โต
เดี๋ยวนะ ค่ะ
อืมอันนี้ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเขาเนี่ยปล่อยเขาเลยเดี๋ยวเขาก็โตเขาเดี๋ยวเราก็ตัดขายแล้ว
อันนี้อันนี้มันขายได้ราคาดีเหรอคะ
โอ้ ถ้าไปถ้าไปแปรรูปอะนะมันก็ได้เยอะแต่ถ้าเราขายขายเป็นไม้ฟืนไม้อะไรน่ะมันก็ได้อยู่ที่ตันละเก้าร้อย
ค่ะ ตันละเก้าร้อย
เก้าร้อย
เป็นเป็นไม้แปรรูปดีกว่าเนาะ
อ่าถ้าแปรรูปมันก็ได้เยอะเพิ่มอีก แต่ไม้ยางนาเนี่ยมูลค่าไม่ต้องคุย
ต้นหนึ่ง ที่ที่เขาขายกัน
โอ้ต้นหนึ่งก็หลายหลายตังค์อ่ะเป็นหมื่นเป็นหมื่น
อืม
เพราะว่าถ้าต้นใหญ่ๆนะ
ว่ามีที่
แต่ฝั่งนู้นจะต้นใหญ่
มีที่นี่ปลูกยางนาใส่คะนาเนาะ
โอ้ถ้ามีตอนนี้ผมปลูกไว้สองพันต้น
<chuckles> เหรอคะ
เนี่ยรุ่นเนี่ยรุ่นใหญ่ๆ
อืมสองพันต้น
แต่รุ่นเล็กปลูกไว้ห้าห้าร้อยแต่รุ่นใหญ่เนี่ยสองพัน
อยู่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่แปลงแปลงแปลงข้างบ้านฝั่งโน้นก็มีแปลงนี้ก็อยู่ที่
อ๋อ
เจ็ดแปดร้อยต้นแปลงนี้ เฉพาะแปลงนี้
เศรษฐีเลยนะเนี่ย <chuckles> สบาย
ต่อไปก็รับเอารับ รับเงินเอา ลูกลูกลูกหลานมันมาหาเราเองเพราะเพราะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นยังไงอะคะผู้ใหญ่
ตรงที่มองเห็นต้นไม้อะนะ
ค่ะ
ดินเนี่ยแดงเป็นลูกรังปลูกอะไรไม่ได้เลยต้นมันต้นน้อยเดียวปลูก
ค่ะ
ขุดลงไปนิดนึงก็เป็นหิน
อะไม่ ไม่ไม่ได้เลยทีนี้
ขุดลงไปก็เจอหิน
ทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะ
ใช่
อืม
ต้องหันมาปลูกต้นไม้ไม้ป่าดีมั้งก็เลยคิดได้ก็เลยมาปลูกไม้ป่าแล้วก็ หาปุ๋ยอินทรีย์อะไรมาใส่พอนี้พอใบเขาร่วงลงมาเขาก็มันก็เป็นปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปไปมาดินดินงามดินดีเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ดินดีอ๋อ
เนี่ยผมก็
เอาเอา
ผมก็เลยทำตรงนู้น อ่าทำไอ้ทำปุ๋ยใบไม้เอาเอาใบไม้มาลงกองไว้แล้วก็ปุ๋ยหมักเอาน้ำชีวภาพราดอะไรก็ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นดินดินดีละ
ปุ๋ยใบไม้ ค่ะ อืมค่ะ
เราจะได้เอามาปลูกต้นไม้เอามาเพาะต้นไม้ได้
เพาะเพาะต้นไม้ได้แบบ
อืมค่ะ
ตอนแรกเอาโอ้ดินนี่ปลูกอะไรก็ไม่ได้เราก็ท้อเนาะ
อ๋อ
ไปไปมามาก็หันมาปลูกไม้ป่า
เป็นหินเป็นอะไรปลูกอะไรก็ไม่ได้
ปลูกไม้ป่าแล้วดีขึ้นเยอะ
ตรงตรงนี้ทำได้กี่ปีแล้วนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้ถ้าถ้านับต้นไม้ใหญ่นนสิบสองปี
ต้นไม้ใหญ่นี่นะ
อ่าสิบสองปี
สิบสองปี แต่แต่
แล้งมาเนี่ยแล้งมาน้ำแห้งหมดเลย
อืมค่ะ
ทุกปีแต่ห้าหกปีมาเนี่ยตั้งแต่มีต้นไม้ไม่แห้งแล้ว
ปี อืมค่ะ
อ่าน้ำน้ำจะอยู่แล้ว แต่ก่อนแห้งหมดไม่ได้ใช้น้ำหรอก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่แห้ง เอาแล้งมาก็อยู่น้ำก็อยู่ใสดีด้วย
อมน้ำไว้
ใช่ใช่เออก็โบราณก็ว่ามันใช่จริงๆว่ะต้นป่าอยู่ที่นี่ก็
น้ำ
ก็ยากจนนะครับจากเลขศูนย์ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
พออยู่มา ก็เป็นมาอยู่ใหม่ๆก็รับจ้างทุกคนในหมู่บ้านนี้
ค่ะ
เป็นเป็นผู้รับจ้าง
ค่ะ
แต่ต่อมาก็ มาเป็นผู้จ้าง
อืม
ทำไมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือได้ใจชาวบ้าน
ค่ะ
ได้ใจคือเราเราเคยลำบากเคยยากจนมา
อืมค่ะ
มาทำอะไรเราก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
ก็เลยเลย ทำทำมาก็ชาวบ้านเขาก็ถึงรักเรา
อืมค่ะ
เพราะทำแล้วมันประสบผลสำเร็จทำแล้วมัน มันเห็นผลอะที่เราทำมา
ค่ะ
ก็เรื่องความขยันนะครับหนึ่งความขยันสองก็เรื่องความซื่อสัตย์
ค่ะ
ก็อยู่กับชาวบ้านได้เรามาเป็นผู้นำเขาก็เขาก็เลือกเราก็มาทำ ญาติก็มีแค่สองสามหลังมาอยู่ที่นี่ไม่ไม่มีญาติเยอะแต่นี่ว่า
ค่ะ
ก็ด้วยความดีด้วยความ ซื่อสัตย์เราเนี่ยทำงาน
อืม
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมาก็ สิบเอ็ดปี
สิบปี
ก่อนหน้านั้นก็เป็นอบต
อ๋อ ค่ะ
อ่าเป็นอบต อ่าลงสมัครเขาก็เรียกเราเข้ามาทำงาน
อืม
พอเห็นผลงานเขาก็ ก็ก็เรียกเขามาเป็นผู้ใหญ่ต่อ
อืม ค่ะ